ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันนะคะ กับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันนี้กินอะไรดี อ้าว อุ๊ยแม่จ๋า อันนี้เป็นอะไรข้างใน อ๋อ ลาวอาเซียน อ่ะ 4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะ 4นอยกิจพี่ปกติ VIP ทุกคนถ้าทุกคนอยากได้ใบแบบนี้นะ อยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเข้ากลุ่มก็จะได้ใบแบบนี้แล้วนะคะ มา วันนี้ได้อะไรเอ่ย เมื่อวานนะ เมื่อวานได้อะไรคะ ไม่ได้อะไรเหรอ ได้นี่ ได้นะคะ ได้นะคะ แล้วก็ เด่น เห็นบอ ได้อีก เมื่อวานตัววิ่งรุ่นเราไม่มาเลยนะทุกคน เอาจริงไปหลักร้อยหมดเลยหมดเลยอะ เอาไปหลักร้อยอะด้วย แต่ได้อันนี้เห็นไหม เนี่ย วันนี้มา นี่ให้ใหม่ดิเกิน ไม่ประทับใจเมื่อวานไม่ประทับใจ มาใหม่ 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 รอบนี้ไม่มา รอบนี้ก็ต้องมา สักวันก็ต้องเป็นวันของเรานะ เราเป็นเลือดนักสู้ <laughs> เราเป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วทุกคน วิน 5 ตัวนะวันนี้ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทุกคน หนูไม่รู้จะเอาอะไรใส่ให้เลย แล้วก็จะมีวิน 4 ตัวค่ะ นะคะ วันนี้ นอยชนลาวด้วย ไปเลยค่ะ ไป 19 เลย ไปแบบวัดใจมากทุกคนวันนี้ เมื่อคืนใครตามดาวไหม ถ้าใครตามดาวนะ แบบโอ้โห แบบ ได้อะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มืดๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง ดาววัดใจของเรานะคะทุกคน ดาววัดใจทุกวันทุกวันนะทุกคน มีให้ทุกวันนะฮะ 019910อะไรก็ได้นะทุกคน นะคะ เด่น เดี๋ยวดูนะ เด่นอะไรดูก่อนนะ เด่น1กับ9เลยค่ะวันนี้ เด่นเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ต้องอธิบายมากมาย 10 14 17 92 95 98เด่น19วันนี้ไปตัวเด่นเลยนะคะ10 14 17 92 95 98แล้วจะไป แล้วก็จะมีสูตรอีก1ตัวคือ03 06 09แต่ว่าเราเลือก1กับ9ให้นะคะ จะไป190แต่เราเลือก1กับ9ให้นะคะ10 14 17 92 95 98นะคะ10 14 17 92 95 98นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ ถ้า19เป็น97ก็คือจบเลยนะทุกคน ร้องไห้จ้ะร้องไห้โยเยเลยนะทุกคนร้องไห้โยเยนะ อันนี้คือเน้นนะคะที่ขีดเส้นใต้ให้นะคะ คือเน้นกับทุกตัววันนี้หนูบอกเลย <laughs> เน้นกับทุกตัวหนูบอกเลย จริงๆไม่ได้ตัวเด้อไม่ได้โม้นะ นี่นะคะนี่ อ่ะ4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะ อ่ะประมาณนี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆปังๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ